โรงเรียนเป็นสถานที่ที่พ่อแม่ผู้ปกครองคาดหวังให้บุตรหลานเข้าไปศึกษาหาความรู้ พัฒนาตนเองเพื่อเติบโตเป็นอนาคตที่ดีของชาติ โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี ได้ตระหนักถึงภาระหน้าที่ที่ต้องอบรมบ่มเพาะเยาวชนของชาติ ตามปรัชญาการศึกษาที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ จึงได้มุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่องตลอดมา นับแต่อดีต โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี เป็นโรงเรียนทางเลือกสุดท้าย เนื่องจากสภาพโรงเรียนในขณะนั้น ไม่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ อาคารเรียนชำรุดทรุดโทรม ภูมิทัศน์โดยรอบไม่สวยงาม จากจุดเริ่มต้นยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี ยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆ คือ ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียน โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี ได้มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสติปัญญาควบคู่กับการพัฒนาจิตใจ เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยนักเรียนปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น อาทิ นักเรียนแต่งกายเรียบร้อย ถูกระเบียบ มาเรียนและเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมอย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีการทำบุญตักบาตร การศึกษาอบรมเกี่ยวกับธรรมะ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทุกปี นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ ส่งเสริมให้เรียนรู้ฝึกปฏิบัติจริงจากการทำโครงงาน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จึงมีจิตสำนึกในการรักการอ่าน มีทักษะด้านภาษา ได้รับการส่งเสริมให้เรียนคอมพิวเตอร์ ในการค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการประเมินคุณภาพการศึกษาเพิ่มขึ้น และได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ และวิชาชีพในระดับต่างๆ จนได้รับรางวัลเป็นจำนวนมาก นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี ยังให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพร่างกายของนักเรียน ส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนให้การสนับสนุน ส่งผลให้นักเรียนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปรับตัวและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข จากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ จนนำชื่อเสียงและรางวัลระดับประเทศมาสู่โรงเรียน ทำให้นักเรียนเข้าใจถึงปัญหาต่างๆ ในสังคมอย่างแท้จริง จึงทำให้นักเรียนห่างไกลจากปัญหายาเสพติด ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทั้งปวงด้วย ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ เพื่อสัมฤทธิ์ผลทางวิชาการแก่นักเรียน โรงเรียนจึงต้องคำนึงถึงการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการอย่างเหมาะสม การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนทุกคนจะทำการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล โดยทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลที่ได้มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ แผนจัดการเรียนรู้ เน้นทักษะกระบวนการคิด นักเรียนจึงได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการกลุ่ม และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งในและนอกโรงเรียน มีการบูรณาการการเรียนรู้กับกลุ่มสาระอื่น ๆ และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี มีแนวทางประเมินผลการเรียนรู้ที่เป็นการประเมินตามสภาพจริง การผลิต การใช้ การพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอนเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น ครูผู้สอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จึงได้วางแผนจัดหาและผลิตสื่อการเรียนรู้ร่วมกับวิทยากรในท้องถิ่น ทั้งยังนำ ICT มาใช้ในรูปแบบของ e-learning ส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย การจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน การจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี มุ่งเน้นการพัฒนาแบบองค์รวมของความเป็นมนุษย์ในทุกด้าน ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม จึงมีกิจกรรมชุมนุมต่างๆ ให้เลือกเรียนอย่างหลากหลาย การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ แหล่งการเรียนรู้ของโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี มีอย่างหลากหลายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ภายในโรงเรียนได้จัดให้มีแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ คือ ห้องสมุด มีหนังสือเพียงพอต่อความต้องการในการสืบค้น มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนได้ให้ความสำคัญต่อการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ จึงได้มีห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่พร้อมอำนวยความสะดวกครบถ้วน เพียงพอ และใช้ประโยชน์คุ้มค่า สภาพแวดล้อมที่ดี เอื้อต่อการเรียนการสอน มีสวนหย่อมที่นักเรียนสามารถนั่งพักผ่อนได้อย่างสบาย แล้วยังให้ความรู้แก่นักเรียนอีกด้วย ด้านที่ 3 การบริหารจัดการ การบริหารจัดการที่ดีเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดการพัฒนา ดังนั้น โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี จึงมุ่งพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ มีการนำข้อมูลและสารสนเทศของโรงเรียนและชุมชนมาใช้ประเมินวิเคราะห์โรงเรียน เพื่อจัดทำเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และนโยบายในการจัดการศึกษา ตลอดจนสภาพของท้องถิ่นและสถานศึกษา โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของโรงเรียนในทุกๆด้าน การบริหารงบประมาณและการบริการ งบประมาณในการพัฒนาโรงเรียน มีแหล่งที่มาชัดเจน แล้วนำมากำหนดสัดส่วนโดยคำนึงถึงประโยชน์ของนักเรียนอย่างเหมาะสมและเพียงพอ โดยมีแผนการติดตามควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน จากการรายงานผลการใช้งบประมาณที่เป็นระบบโปร่งใส และตรวจสอบได้ การบริหารงานอาคารสถานที่ จากสภาพอาคารสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ในอดีต ได้รับการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดมา จนในปัจจุบัน โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี มีอาคารเรียนที่มั่นคง แข็งแรงสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเพียงพอ ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี ได้มุ่งเน้น การมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน ต่อการจัดการศึกษา มีการจัดทำประชาวิจารณ์เพื่อนำความเห็นและข้อเสนอแนะของชุมชน มากำหนดวิสัยทัศน์ และเป้าหมายการจัดการศึกษาร่วมกัน รวมทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากองค์กร หน่วยงาน สมาคมต่างๆในชุมชน ให้การสนับสนุนโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และมีการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โรงเรียนได้พยายามจัดให้มีโครงการหรือกิจกรรม ที่เกิดจากความต้องการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกันอย่างแท้จริงของทั้งสองฝ่าย อาทิ โครงการชุมนุมคุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน หรืออย.น้อย โดยสถานศึกษาให้ความรู้แก่ชุมชนทางด้านโภชนาการอย่างปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร บุคลากรของโรงเรียนเป็นอีกปัจจัยที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริง ดังนั้น โรงเรียนจึงได้ให้ความสำคัญ โดยผู้บริหารต้องมีความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนาในด้านวิชาการอยู่เสมอ มีวิสัยทัศน์ที่เน้นการพัฒนาที่ทันสมัย มีความเป็นผู้นำที่ยึดหลักประชาธิปไตย และยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม คุณลักษณะของครูผู้สอนและบุคลากร ครูผู้สอนทุกคนมีความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร ตลอดจนได้รับการอบรมเพื่อพัฒนาวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีการวิเคราะห์ศักยภาพของนักเรียน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเป็นรายบุคคล การจัดการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งบุคลากรสายสนับสนุนมีความตั้งใจ เข้าใจบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติงานตามที่กำหนดไว้ ด้วยความรับผิดชอบ ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ อุทิศเวลา และอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ และพัฒนาตนเอง จนเป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นผู้นำและผู้ตามอย่างเหมาะสม การบริหารงานบุคลากร มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารอย่างชัดเจน เหมาะสม มีคู่มือดำเนินการที่เป็นมาตรฐาน ตลอดจนมีการกำกับ ติดตาม ประเมิน และพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ มีระบบการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ทำให้เกิดความพึงพอใจ ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี มีโครงการและกิจกรรมดีเด่นมากมาย อาทิ ไซโชว์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง และเป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาปทุมธานีเขต 2 ร่วมแข่งขันระดับภาค 3 ปีซ้อน โครงการกีฬาสู่ความเป็นเลิศ กีฬาทำให้เกิดทักษะในการทำงานเป็นทีม มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด และยังสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเอง ครอบครัว และสังคมจากรางวัลที่ได้รับ โครงการสร้างเสริมสุขภาพ โรงเรียนสร้างเสริมสุขภาพ ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเงิน ปีพุทธศักราช 2549 ถึง 2551 ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ปีพุทธศักราช 2552 จากกระทรวงสาธารณสุข โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ได้จัดโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน จากอดีตที่เป็นโรงเรียนทางเลือกสุดท้าย กลายเป็นโรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี ยังคงมุ่งมั่นบ่มเพาะต้นกล้าเล็กๆ ให้กลายเป็นไม้ใหญ่ที่สมบูรณ์ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกลไกในการพัฒนาประเทศ สมกับวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานี เป็นแหล่งจัดการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของสังคม มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีวินัย คุณธรรม และพื้นฐานทางเทคโนโลยี